สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยค่ะ อย่างที่ครูได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันเรื่องการพูดค่ะ เรื่องการพูดที่นักเรียนจะเรียนกันใน สายชั้นป.4 นี้นะคะ ก็จะมี3รูปแบบด้วยกันค่ะ 1 คือการพูดแนะนำตัว 2 นะคะ คือการพูดโน้มน้าวใจ และ 3 คือการพูดโต้แย้งนะคะ ทีนี้ตอนนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 186 ก่อนเลยนะคะ เปิดเรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้นะคะ นักเรียนเปิดเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับการพูดแนะนำตัวให้ฟัง การพูดแนะนำตัวเนี่ยเป็นการแนะนำตัวต่อบุคคลอื่นหรือหน้าที่ประชุม เหมือนอย่างที่ตอนเปิดเทอมครั้งแรกๆที่ครูให้นักเรียนแต่ละคนแนะนำตัวเองนะคะ โดยคำกล่าวแนะนำตัวจะต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วบอกชื่อนามสกุลของนักเรียน ซึ่งที่เหลือนักเรียนก็อาจจะเพิ่มเติมเป็นชื่อเล่น ภูมิลำเนา อาศัยอยู่กับใคร อายุเท่าไหร่ ความชื่นชอบอะไร ฝันอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่ข้อกำหนดนะคะ เขายกตัวอย่างมาให้เนาะ อย่างเช่น เดี๋ยวครูยกตัวอย่างครูให้ฟังนะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกรกฎทศพลทรงพร ชื่อเล่นน้ำตาลค่ะ เป็นครูประจำชั้นป.4 ขอไข่ โรงเรียนวัดบางวัวสายเสริมวิทย์ค่ะ นี่คือการแนะนำตัวของครูนั่นเองนะคะ ซึ่ง การพูดแนะนำตัวเนี่ยไม่ยากเลยนะ ต่อมาเป็นการพูดสนทนา ครูขอโทษทีนะคะป.4 เราจะเรียนกัน4เรื่องนะ ครูลืมเรื่องการพูดสนทนาไป ต่อมาเป็นการพูดสนทนา การพูดสนทนาเป็นการพูดที่นักเรียนใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่หรือไม่ ใช่นะคะ เป็นคำพูดที่นักเรียนใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะ โดยการพูดสนทนาเนี่ยจะมีทั้งกับญาติพี่น้อง กับเพื่อนฝูง หรือกับบุคคลอื่นในสถานที่ต่างๆ กับครูกับใครได้หลายๆอย่างนะ โดยการพูดสนทนาเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือจะพูดเรื่องที่ทั้งสองคนเนี่ยสนใจ แล้วเวลาพูดคุยกันเนี่ยต้องแสดงกริยามารยาทเรียบร้อย แบบนี้ได้ไหมเฮ้ย ไปไหนจ้าอะไรเงี้ยได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมนั่นก็คือแบบไม่เรียบร้อยนะ ก็คือเวลาคุยกันก็ต้องใช้คำพูดให้สุภาพเรียบร้อย แล้วก็อยู่ที่ระดับความสนิทด้วย สมมุติว่า นักเรียนคุยกับครู นักเรียนจะใช้แบบครูกินข้าวยัง แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ต้องเป็นคุณสวัสดีครับคุณครู ไม่ว่า ครูกินข้าวเช้ามาหรือยังครับ ครูกินข้าวเช้ามาหรือยังคะ คุณครูคะทำไมวันนี้ครูแต่งตัวสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปไม่จะมาพูดแบบครูสวยนะวันเนี้ย แบบนี้ไม่ได้นะคะ ถือว่าไม่สุภาพนะ ลดการพูดเรื่องส่วนตัวของตัวเองและพูดเรื่องของผู้อื่น อย่างเช่น โอ้เนี่ย วันนี้นะ ไปซื้อเสื้อผ้ามาสวยมากเลย ก็อย่างว่าแหละคนหุ่นดีแต่งอะไรก็สวย เธอก็ต้องทำใจหน่อยนะ เพราะเธอไม่สวยเท่าฉัน เนี่ย แล้วเนี่ยก็เพิ่งไปทำหน้ามาทำนู่นฉีดโบท็อกซ์มาเห็นไหมว่าหน้าตึงสวยมาก ถามว่าถ้านักเรียนไปคุยกับเพื่อนที่พูดแต่เรื่องตัวเองแบบเนี้ย นักเรียนชอบไหมคะ ไม่ชอบ แล้วก็ลดการสนทนาถึงผู้อื่น ผู้อื่นนี้หมายถึงใคร หมายถึงบุคคลที่3 หรือเรียกง่ายๆว่าการนินทานั่นเอง ฉะนั้นเราไม่ควรพูดนินทาผู้อื่น ถามว่ามีคนมานินทานักเรียน นักเรียนชอบไหม นักเรียนก็ไม่ชอบ คนอื่นก็ไม่ชอบเช่นเดียวกันนะ ฉะนั้นไม่ควรพูดนะคะ พูดให้น้อยนะ ต่อมาคือ ถ้าเวลานักเรียนคุยกัน มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม ที่จะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันใช่ไหมคะ เมื่อเวลามีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ควรจะแบบ ว่ากันไหม ใช้อารมณ์ใส่กันไหม ไม่นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ให้นักเรียนนิ่งฟังเหตุผลของอีกฝั่งหนึ่งก่อน แล้วค่อยอธิบายเหตุผลของเราใช้ความคิดแล้วทำใจให้นิ่งอย่าใช้อารมณ์นะคะ ต่อมารู้จักจังหวะในการเปลี่ยนเรื่องเพื่อลดความขัดแย้ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนในกลุ่มหรือในวงสนทนาเนี่ย เริ่มโต้เถียงกันแล้วนะ เริ่มโต้เถียงเริ่มมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็ต้องรู้จักจังหวะในการเปลี่ยนเรื่อง ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยกำลัง เริ่มแลกความคิดเห็นไม่ตรงกัน เราก็พูดแทรกขึ้นมาเลย เฮ้ยมันนี่นั่นดีกว่าไหมแบบเนี้ยถือว่าไม่โอเคนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไม่ควรนะคะ ต่อมาสนทนาด้วยไมตรีจิตยิ้มแย้ม คำว่าไมตรีจิตคืออะไร คือการพูดคุยด้วยความจริงใจ ด้วยไมตรีด้วย ความอัธยาศัยดี ไม่ใช่เป็นการพูดคุยแบบด้วยความคิดแค้น วันนี้ฉันมาคุยกับเธอ เพราะฉันรู้สึกแค้นใจมาก กับเรื่องที่เธอทำ หรือมาพูดคุยเพื่อที่ต้องการจะโอ้อวดสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ย ฉันได้กระเป๋าใบใหม่มา ราคาแพงมากเลย คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ ก็ธรรมดานะ ที่บ้านมีเงินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควร เราควรพูดคุยกันด้วยจิตใจที่ดีนะ ต่อมาการพูดโน้มน้าวจิตใจ การพูดโน้มน้าวจิตใจนักเรียนจะได้เจอบ่อยในทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ไหนใครเคยไปเดินตลาดนัดบ้าง ทุกคนต้องเคยไปเดินอยู่แล้วแหละ แล้วเวลามีพวกพ่อค้าแม่ค้าหรือคนขายของมา วันนี้ครับ สมมุตินะครูมีผลิตภัณฑ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือแป้งใช่ไหม ก็ต้องมีการพูดโน้มน้าวใจเพื่อให้นักเรียนเนี่ยอยากซื้อแป้งนี้ของครู แป้งยี่ห้อดีนี่ใช้แล้วจะเป็นคนดี ผิวหน้าสวยสดงดงาม ไม่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก็สามารถใช้แป้งนี้แล้ว ผิวจะขาวผ่อง สวยจนทุกคนต้องเหลียวมอง หรือ จะเป็นการพูดโน้มน้าวประเภทที่ขอร้องให้ช่วย อย่างเช่น ใครดี นโม ช่วยเอาเอกสารนี้ไปส่งให้ครูหน่อยสิ โก้ ช่วย หยิบของสิ่งนี้ให้ครูหน่อยสิเนี่ยถ้านักเรียนตั้งใจทำการบ้านส่งครูนะครูเนี่ยจะให้เกรด4ทุกคนเลย แบบนี้คือการพูดโน้มน้าวใจ หรือ การพูดโน้มน้าวใจก็จะมีแบบหลากหลายรูปแบบนะก็คือแบบใช้ภาษาเชิงขอร้องเหมือนที่ครูยกตัวอย่างไว้ว่านโมช่วยเอาเอกสารนี้ไปส่งให้ครูหน่อย หรือแสดงเหตุผลประกอบก็คือเนี่ยถ้าเธอตั้งใจเรียนนะทำการบ้านส่งครูทุกชิ้นงานเนี่ยครูจะให้เกรด4เธอทุกคนเลยนะเห็นไหมครูมีเหตุผลประกอบ ต่อมาคือแสดงทางเลือกอย่างเช่นเนี่ยถ้าเธอเนี่ยทะเลาะกันแกล้งกันนะครูมีทางเลือกให้2ทางระหว่างทางแรกเนี่ยเธอจะต้องซ้ำชั้นอยู่ชั้นเดิมกับ2เนี่ยเธอจะไปล้างห้องน้ำหรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ซะ อันนี้ก็เป็นการพูดโน้มน้าวใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ มาดูซิว่าข้อปฏิบัติในการพูดโน้มน้าวใจมีกี่ข้อไหนดูหนังสือซิ มี5ข้อใช่ไหมอย่างแรกคือใช้ภาษาเชิงเสนอแนะขอร้องหรือวิงวอน ต่อมาหาเหตุผลประกอบให้หนักแน่นอย่างเช่นที่ครูบอกว่าถ้าเธอเนี่ยทำงานส่งครูเนี่ยเธอจะได้เกรด4นะครูจะให้เกรด4เธอเนี่ยจะ ได้สอบได้ที่1ของห้องอะไรประมาณนี้3หาทางเลือกให้เห็นด้านดีและด้านเสียเนี่ยถ้าเธอเนี่ยทะเลาะวิวาทชอบแกล้งเพื่อนทำตัวเป็นนักเลงเนี่ย เธอลองคิดดูอนาคตเธอเนี่ยก็อาจจะได้ไปอยู่ในคุกหรือแต่ว่าถ้าเธอเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเนี่ยอนาคตเธอเนี่ยจะได้ทำตามความฝันเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลมีหน้าที่การงานดีๆประมาณนี้นะ4 3 4 4สร้างบรรยากาศให้สนุกสนานเพลิดเพลินไม่ตึงเครียดและ5พูดให้เกิดความรู้สึกเห็นด้วยอย่างแรงกล้า เนี่ยก่อนที่ครูจะมาเป็นครูได้เนี่ยครูเนี่ยเคยไม่ตั้งใจเรียนแบบเธอนะแต่สุดท้ายเนี่ยครูคิดได้แล้วครูก็ตั้งใจเรียนมุมานะจนครูเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เธอเนี่ยก็ต้องเอาแบบนี้ไป ทำนะเธอต้องตั้งใจเรียนมีความมุมานะแล้วเธอก็จะประสบความสำเร็จแบบครูแบบนี้ก็เป็นเรียกว่าการโน้มน้าวใจในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือการแสดงให้เห็นถึงจุดยืนมีเหตุและผลทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกคล้อยตามและเห็นด้วยว่าเนี่ยถ้าตั้งใจเรียนเนี่ยฉันจะมีอนาคตที่ดีมีอาชีพที่ดีนะประมาณนี้นะคะ ต่อมาคือการพูดโต้แย้งการพูดโต้แย้งหมายความว่ายังไงการพูดโต้แย้งคือการแสดงความคิดเห็นของคนเราที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมักจะแบ่งเป็น2ประเภทคือเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยในการพูดโต้แย้งเนี่ยมักจะแสดงความไม่เห็นด้วยมีข้อปฏิบัติที่ไม่ทำให้เกิดผลร้ายคือการพูดโต้แย้งเนี่ยอย่างเช่น ยกตัวอย่างที่ว่า อย่างเช่นนะคะ กี้บอกว่าขนมชิ้นเนี้ยยี่ห้อเนี้ยอร่อยมากเลย เนี่ยต้องกินนะเนี่ยรสชาติดี มีกลิ่นของข้าวโพดกลิ่นของเครื่องเทศ ทีนี้กัสเซนก็มาโต้แย้งว่าไม่จริงหรอกไม่เห็นได้กลิ่นข้าวโพดเลย กินแล้วอ่ะไม่เห็นจะอร่อยเลยนี่คือทั้งสองคนนี่เริ่มมีความเห็นไม่ตรงกันแล้วนะ มีเริ่มเป็นการพูดโต้แย้งกันแล้วนะ แต่หลักการการพูดโต้แย้งเนี่ยต้องมีข้อปฏิบัติด้วยนะ เพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายตามมา เนื่องจากการโต้แย้งก็คล้ายๆการทะเลาะนั่นแหละ แต่อย่างหนึ่งก็คือต้องใช้คำพูดที่สุภาพ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างเมื่อกี้กัสเซนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะ ขนมอันเนี้ยเราว่าไม่เห็นอร่อยเลย อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นคำพูดที่สุภาพนุ่มนวล 2 ใช้เหตุผลสนับสนุน เนี่ยที่เราบอกว่ามันไม่อร่อยคือเรากินไปแล้วรู้สึกว่าคอแห้ง เหมือนจะใส่ผงชูรสเยอะอะไรอย่างนี้ 3 รู้จักเลือกแสดงการโต้แย้งในทางที่สร้างสรรค์ หมายความว่ายังไง คือการไม่ค้านหัวชนฝา สมมุติว่ากี้บอกว่าขนมอันนี้อร่อย แต่กัสเซนมองเห็นว่าไม่อร่อย กัสเซนก็บอกว่าไม่เห็นอร่อยเลย กี้ก็บอกว่าทำไมอร่อยจะตาย เนี่ย ทำไมถึงบอกว่าไม่อร่อย กัสเซนก็ตอบกลับก็ไม่อร่อยไง ไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย แบบนี้ก็คือการไม่มีเหตุผลรองรับในการโต้แย้ง และเป็นการโต้แย้งที่ไม่สร้างสรรค์เลยนะ 4 ไม่พูดส่อเสียดหรือพูดสอดหรือแสดงกริยาที่ไม่เหมาะสม ในขณะที่เพื่อนกำลังอธิบายความคิดเห็นหรือเหตุผลของตัวเองอยู่ว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของเรา แล้วเราพูดแทรกเข้าไป เพราะว่าไม่อยากฟังคำอธิบายเขาเนี่ยคือเป็นกริยาที่ไม่ควรทำ มันมักจะทำให้เกิดความรุนแรงตามมานะคะ ทีนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะ การบ้านนะคะ จะมี2ชิ้นงานนะ การบ้านอันนี้นะคะ ไม่ยาก ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ หน้า112นะ หน้า112กับหน้า113นะคะ 2หน้านี้นะ ให้เวลาทำก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ และอีกงานหนึ่งคือให้อัดคลิปวิดีโอแนะนำตนเองนะ ให้อัดคลิปวิดีโอแนะนำตนเอง ส่งมาได้ทั้งใน LINE แล้วก็ในเฟซกลุ่มนะคะ หัวข้อที่นักเรียนจะต้องพูดในการแนะนำตนเองมี 1 บอกชื่อเล่นครูขอโทษ อย่างแรกต้องบอกชื่อจริง นามสกุล นะ 2 บอกชื่อเล่น 3 บอกอายุ 4 บอกงานอดิเรก งานอดิเรกคืองานที่นักเรียนชอบทำเวลาว่างนะ 5 บอกอาหารที่ชื่นชอบ 6 บอกชื่อเพื่อนสนิทของตนเอง และ 7 บอกความฝันที่ตนเองอยากจะเป็น ให้ผู้ปกครองช่วยอัดคลิปให้นะคะ แล้วส่งมาในไลน์ กลุ่มหรือว่าในใต้ Facebook นะคะ โอเค อันนี้เป็นการบ้านสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ